ขายตัวเพื่อรับใช้ฝรั่งตะวันตกไม่เคยรู้มาก่อนว่าเบื้องหลังมีอะไรบ้างแต่มโนตามฝรั่งทุเรศชิบหายพวกนี้เป็นพวกที่พูดโกหกไม่ได้พูดความจริงที่ต้องการจะทำลายจีนโดยใช้ซินเกียงและชาวอุยกูร์เป็นเครื่องมือสักวันหนึ่งความจริงจะต้องปรากฏเพราะความจริงนั้นท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมมีหนึ่งเดียวเท่านั้นเอง เรื่องอุยกูร์เนี่ยยังไม่จบวันนี้จะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยเพื่อจะได้เข้าใจทะลุปรุโปร่งแล้วก็ท่านผู้ชมไม่ต้องไปฟังข่าวที่ไหนอีกละหลังจากประเทศไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับประเทศจีนบรรดาชาติตะวันตกที่มีสหรัฐอังกฤษเยอรมนีออสเตรเลียรวมถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือที่มีชื่อว่า UNHCR เรียงหน้าออกมาประณามว่าไทยกำลังส่งชาวอุยกูร์ไปพบกับอันตรายถูกทรมานละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่หลักๆแล้วข้อเท็จจริงที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่า 1. ชาวจีนที่ส่งตัวกลับไปครั้งนี้ไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองไทยโดยผิดกฎหมายและก็ไม่ใช่ผู้ลี้ภัยประเทศใหญ่บางประเทศได้ส่งผู้ลักลอบอพยพโดยผิดกฎหมายกลับประเทศมากกว่า 270,000 คนในปีที่แล้วแต่ใช้2มาตรฐานและแทรกแซงกิจการภายในของรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยอย่างร้ายแรงหลังจากนั้นก็มีการเผยแพร่ภาพชาวอุยกูร์ได้กลับบ้านไปพบครอบครัวซึ่งถือเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ดีที่สุดและรัฐบาลจีนบอกว่าจะช่วยหางานให้ทำและพัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อช่วยพวกเขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็วถึงกระนั้นก็ตามยังมีบางคนแซะว่าภาพที่เผยแพร่ออกมาเป็นการจัดฉากสร้างภาพจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับชีวิตชาวอุยกูร์หลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของประเทศจีนเพราะว่าพวกเขาเป็นพลเมืองจีนถ้าบรรดาชาติตะวันตกคิดว่าพวกเขาจะถูกประหัตประหารถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนก็ควรจะไปกดดันรัฐบาลจีนไม่ใช่รัฐบาลไทยเพราะเราได้ส่งตัวคนเหล่านี้กลับประเทศตามกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศแล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2557 11 ปีที่แล้วมีชาวอุยกูร์กว่า 350 คนถูกจับกุมตัวได้ที่จังหวัดสงขลาหลังจากพยายามหลบหนีไปยังมาเลเซียหลังจากนั้นก็ได้มีการดำเนินคดีข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งโทษคือรอผลักดันออกนอกประเทศไทยแต่ว่าชาวอุยกูร์เหล่านั้นยืนยันว่าไม่อยากกลับไปประเทศจีนและประเทศไทยก็ถูกนานาชาติกดดันว่าห้ามผลักดันกลับไปเผชิญอันตรายตามอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญานี้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เกี่ยวข้องเลยกับอนุสัญญาบ้าบอคอแตกนี้ในกรณี เช่นนี้จริงๆแล้วรัฐบาลไทยมี3ทางเลือก 1. ส่งกลับประเทศจีน 2. ส่งไปประเทศที่ 3 3. ให้สถานะอยู่ในประเทศไทยได้ผมถามว่าถ้าใช้คนเหล่านี้อยู่เมืองไทยคนไทยจะรับได้ไหมลำพังทุกวันนี้เรามีพม่าเขมรลาวที่ลักลอบเข้ามาทำงานในเมืองไทยมีมากมายหลายล้านคนอยู่แล้วแย่งงานคนไทยสร้างภาระด้านการศึกษาการสาธารณสุขความมั่นคงและความปลอดภัยมากมายนี่ยังไม่รวมคนต่างชาติสีเทาแก๊งอาชญากรต่างชาติอีกมากมายด้วยเหตุนี้ทางเลือกที่เป็นไปได้คือส่งกลับประเทศจีนหรือส่งไปประเทศที่3มีไอ้คนที่รู้ไม่จริงทะลึ่งออกมาพูดออกมาเคลมว่าตุรกีอยากจะรับคนพวกนี้เพราะเมื่อพิจารณาปัจจัยรอบด้านแล้วตุรกีดูจะเป็นประเทศที่เหมาะสมที่สุดในการรับชาวอุยกูร์เพราะว่าเป็นชนชาติเติร์กเหมือนกันภาษาวัฒนธรรมก็ใกล้เคียงกันและเคยรับชาวอุยกูร์ไปแล้วหลายครั้งแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมในความเป็นจริงแล้วคือไม่มีประเทศไหนในโลกนี้อยากเป็นม้าอารีรับคนต่างด้าวเข้าไปที่รับไปรับไปนั้นล้วนแล้วแต่มีแผนการและวาระซ่อนเร้นอยู่ทั้งนั้นตุรกีเองก็รับแต่อุยกูร์แล้วทำไมไม่รับโรฮิงญาล่ะหรือชาวปาเลสไตน์ล่ะถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม10 กว่าปีที่แล้ว 2555 ผู้นำตุรกีนายเออร์โดกันเคยเดินทางไปเยือนซินเจียงหลังจากนั้นก็ปรับท่าทีใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเพราะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการลงทุนจากจีนรวมทั้งภูมิรัฐศาสตร์และก็ค้ำยันอำนาจของตัวเองด้วยเพราะนายเออร์โดกันมีอำนาจมาถึง 22 ปีแล้วเพราะฉะนั้นตุรกีจึงไม่ใช่สวรรค์สำหรับผู้อพยพชาวอุยกูร์อีกต่อไปยิ่งกว่านั้นยังมีรายงานข่าวว่าในช่วงโควิด -19 ระบาดตุรกีเคยใช้การส่งตัวชาวอุยกูร์เป็นหมากต่อรองเพื่อแลกกับวัคซีนโควิดจากจีนเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับที่ออกมาเคลื่อนไหวอ้างว่าตุรกีต้องการรับชาวอุยกูร์แต่ไทยไม่ส่งให้ไม่ว่าจะนายหิวแสงอย่างเช่นนายกันวีสืบแสงรอมดอนปันจอนายสุนัยผาสุขกับสื่อสามกีบริ้วล้อฝรั่งตะวันตกรวมทั้งเว็บไซต์เพจ The Reporter ของนายแยมถาปณีกรุณาอัปเดตข้อมูลอันนี้ด้วยนะครับนี่คือความจริงที่มีหนึ่งเดียวไม่ได้มโนไม่เหมือนพวกคุณที่มโนกันทุกวันนี้ถ้าถามตุรกีไปแล้วเขายังไม่เอาอีกกรุณา รับชาวอุยกูร์ผู้อพยพต่างๆเอาไปเลี้ยงดูด้วยตัวเองออกเงินกันเองจะเป็นพระคุณกับคนไทยทั้งประเทศอย่างมากยื่นมาสิครับว่าถ้ามีชาวอุยกูร์ที่หลบหนีเข้าประเทศผิดกฎหมายการเข้าเมืองแล้วไม่อยากให้ส่งกลับยื่นคำร้องมาเลยนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยให้แน่นอนแต่คุณต้องรับเข้าไปเลี้ยงที่บ้านคุณนะสรุปแล้วขณะนี้ชาวอุยกูร์ 40 คนได้กลับบ้านที่เมืองจีนแล้วหลังจากที่พวกเขาถูกกักขัง ต้องทนทุกข์ทรมานในเมืองไทยนานกว่า 10 ปีเรื่องนี้มีแต่ชาติตะวันตกที่ออกมาประณามประเทศไทยแม้แต่ประเทศมุสลิมอย่างตุรกีมาเลเซียอินโดนีเซียและองค์กรความร่วมมืออิสลาม OIC ก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมอเมริกาชาติตะวันตกที่ข่มเหงเข่นฆ่ามุสลิมทั่วโลกมาแล้วหลายล้านคนแต่วันนี้มาห่วงมุสลิมอุยกูร์ 48 คนแล้วเพราะว่าอุยกูร์พวกนี้อยู่ที่ซินเจียงของจีนคือมุสลิมจีนทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าจะเป็นเครื่องมือให้ตะวันตกทั้งที่ตะวันตกเกลียดชังชาวมุสลิมทั่วโลกและทำไมประเทศเหล่านี้ไม่รับตัวไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วล่ะทุกวันนี้สหรัฐไม่มีสถานภาพอะไรที่จะมีความชอบธรรมมาเทศนาสอนคนอื่นเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกเพราะนายโดนัลด์ทรัมป์สนใจแค่อเมริกาต้องมาก่อนถอนตัวจากคณะกรรมการคณะมนตรีสิทธิของสหประชาชาติและมิหนำซ้ำนายทรัมป์ยังประกาศจะยึดกาซามาทำรีสอร์ทให้กับภาคเอกชนของตัวเองด้วยเมื่อสหรัฐยุโรปรวมทั้งโลกมุสลิมก็ไม่กระตือรือร้นไม่กล้ากดดันจีนโดยตรงแต่ดันทะลึ่งมากดดันไทยเรื่องราวก็ออกมาอย่างที่เราเห็นกันอยู่และเผอิญสหรัฐนั้นทางตะวันตกนั้นมีเครื่องมือทั้งกำลังคนและอุปกรณ์อย่างเช่นนายกันวีสืบแสงรอมดอนและก็สื่ออย่างเช่นถาปณีแห่ง The Reporter